เริ่มเกมมาผมก็ไปเลน carry ปกตินะครับ อันนี้ผมเข้าไปในพุ่มนะ เพื่อที่จะไปดักยิงศัตรูก่อน นี่ผมก็มารอตรงนี้เลย creep มาอย่าเพิ่งยิงนะ ให้เรายิงคนก่อน แต่ว่าผมไม่เห็นทีรีผมก็เลย creep ไปเลย นี่นะครับเราสามารถกดเลนได้แบบ ดีนะ แล้วก็เวลสองนะครับ แล้วเน็ตผมก็บิน อันนี้คือเน็ตผมไปนะครับ นั่นไงเน็ตแดง เสีย timing เลยนะ เราต้องกลับไป recall ก่อน และผมก็กลับเลนมันแล้วไปปกติ โอเคยังได้สองตัว จังหวะนี้นาคอสก็ไปตายแล้ว แล้วก็เพื่อนก็ตายตัวหนึ่ง แต่ว่าเราต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ เราไปเติมไม่ได้เพราะว่าเราจะเสีย creep แล้วเราจะเสียเงิน เขาอยู่สองคนนั้นเราอยู่คนเดียวเราต้องพยายาม safe safe หน่อย จังหวะนี้วันเดอร์มาช่วยเราแล้วเท่ากับสองสอง ศัตรูได้นกไปนะ จากนั้นผมก็มาตีตัวเล็กครับ เอาตังค์ จากนั้นผมก็มารัด wave ครับ จากนั้นผมก็มาแท็กเลนกลาง เดินมากัด roam นะครับ เหมือนจะมี fight นะ กาลีก็ ulti มา ปัญหาของเราก็คือกาลีนะครับ เพราะว่าแบบมันหลบค่อนข้างยาก ตัวเราวิ่งช้านะ ไม่มี mobility ด้วย จากนั้นผมก็มารับ wave ปกติ จังหวะนี้ตูเลนโดนนะครับ เขาบวกกันเดี๋ยวผมก็ไปตีตัวเล็กนะ ฟาร์มให้ได้เงินก่อนนะครับ พอได้ตัวเล็กแล้วก็ไปรับ wave ต่อ carry ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเงาเงา ทีรี่ฝั่งก็รับตัวเล็กเหมือนกันนะ ทำให้เงินของเขาจะฉีกไปเรื่อยๆ เราจะตามยากนะครับ ผมก็พยายามจะกดเลนนะ เพราะเราเป็นเทลเรายิงไกลกว่า แล้วเรายิงแรงด้วย มันอยู่สองตัวนะ ผมเข้าซ้ายไม่ได้ ต้อง flicker ออก แล้วก็ซิปก็กลิ้งอย่างนั้นเลยครับ เหตุผลที่ผม flicker ออกในนี้ก็คือมันสามารถกันซิปไม่ให้ ulti เข้ามาหาเราได้นะ จากนั้นผมก็ต้องไปรับ wave ครับ โชคดีที่ยังเหลือสามตัวเต็มนะ ผมอยากได้มังกรครับ ผมก็เลยตี แต่ถ้าว่าอีกทีมมันอยู่เยอะมาก เพื่อนเราก็มาเติมแล้วครับ ผมไม่รู้จะยิงอะไรผมก็ยิงคนไปเรื่อยๆ แต่ผมโดน ulti ทีลิกก็เกือบตายแล้วนะ ผมก็อยากจะกลับไปแล้วนะ แต่ว่า creep เข้านิดนึงแล้วกัน โอเคเพื่อนมาเติม ผมก็เลยเคลียร์ creep ได้แล้วก็แต่เพื่อนตายแทนนะครับ เกมนี้ ผมก็มาเอาตัวเล็กเลยเพราะนาคอสอยู่ล่าง ได้ตัวเล็กแล้วผมก็ไปรับ wave ต่อ แต่ทีรี่อยู่ตรงนี้ มันจะเยียนตีมาทำไมก็ไม่รู้นะ เพราะเราไม่ตายอยู่แล้วไง จากนั้นก็มาเลนกลาง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กาลีก็ ulti โซนมาละ ผมก็เลยต้องวิ่งไปเลนล่าง ไปรับ wave ล่างนะครับ
H P is low. Back to base.
มูหลัดเอาเรื่องมากเลยในเกมนี้ ผมพยายามยืนในจุดที่เราสามารถ flicker ออกหรือว่า วิ่งถอยได้นะครับ จังหวะนี้เราสามารถแย่ง Dark Slayer มาได้ แล้วก็โดนปิดสี่ตัว ผมเลือกที่จะรับ wave นะครับ เพราะว่ามันได้ตังค์ด้วย ผมก็รับ wave ปกติ โดยที่ผมอ่าน minimap แล้วว่าศัตรูนั้นอยู่กลางและบนเยอะ ผมก็เลย ทำการเนียนป้อม ซึ่งมีมอนเดอร์มาตัดให้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดี อันนี้คือเล่นลมที่ดีนะครับ ก็คือไม่ต้องเข้ามาครับ แค่โซนไว้ก็พอ เพื่อนจะ fight ผมก็เลยไปตีตัวเล็กต่อ จังหวะนี้เราลุมนะครับ แต่ว่าทีรีรู้มาก flicker ออกไปแล้ว โอเค จบ fight ตรงกลางเพื่อได้หนึ่ง kill มาครับ kill อ้อยมา จากนั้นผมก็มาขโมย buff แดง เพราะนาคอสอยู่บน ศัตรูอยู่กลางเยอะนะครับ ผมก็เลยมาเนียนป้อมล่าง มูหลาดมานะครับ โอเค เราได้ป้อม แต่มูหลาดหายไปละ ผม flicker ตามนะ แต่ไม่ แต่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเสีย flicker ฟรีนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ buff ซีมาเติม มูหลาดมาเติม มูหลาดเกือบตายมันหนีไปแล้วนะครับ โอเค ช็อตนี้เรายิงแรงแล้วนะครับ กาลี พยายามชุกกาลีนะครับ นี่ผมต้องยิงแรกเลย เพราะผมไม่รอดแล้ว โอเค ผมแลกกาลีมาได้ตัวหนึ่ง ผมได้ shutdown เลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เงินผมตาม carry อีกทีมใกล้ทันแล้วนะครับ กาลี ulti มาอีกแล้วครับ นี่แหละครับ คือกาลีนี่คือปัญหาของเราเลย มุลาดอยู่ล่างนะครับ ผมกับทีมก็เลยวิ่งเข้าไปข้างล่างเลย แต่ไม่ทันครับ เอา wave ก็ยังดี จังหวะนี้เหมือนจะมี fight นะครับ แต่ว่าตำแหน่งผมยืนไม่ดีผมต้องกลับก่อน โอเค ฟาร์มตัวเล็กได้ ช็อตนี้มันจะมี fight ใหญ่นะครับ ผมก็เลยมารอตรงนี้ มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีนะ แต่ว่าผมคิดว่าตรงนี้เราสามารถหนีกาลีได้ เพราะกาลีมันยิงเป็นเส้นตรง เราสามารถวิ่งหนีเฉียงๆได้นะครับ โอเค ทีรีของอีกทีมก็ตาย แล้วผมก็ยิงมุหลัดเรื่อยๆ โอเค มุหลัดตาย ผมได้ shutdown เลยนะครับ เงินผมก็จะดีดขึ้นมา อ้อยเข้ามา อ้อยเลงผม แต่ผม flick ออกแล้วผมยิงสวน โอเค ผมได้อ้อยมา จากนั้นผมก็เอา buff แดงนะครับ ศัตรูตายสามนะครับ ผมก็เลยมาเคลียร์ wave ก่อน เพราะว่า ตัวนี้ยิงแรง ไอตัว creep ม่วงอ่ะยิงแรง จากนั้นก็มาเคลียร์ตัวเล็ก มาตัดฟ้า อ๋อนาคอสบอกนาคอสขอ buff โอเค ให้นาคอสก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ห้าคนนะครับ แต่ว่าเหมือน damage อะไรขาดขาดเป็นยังไงก็ไม่รู้ สกอร์เราเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ทีเลียนดีเข้ามาตามด้วยตีของกาลี เราต้องวิ่งเฉียงๆนะครับ วันนี้ผมมารับเลนล่างก่อนครับ ตรงกลางเพื่อนบวกกันแล้ว ผมเลือกที่จะรับเลนล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราค่อนข้างจะถึก โอเคทีนี้ตายครับ นาคอสล้วงได้ ผมก็กำลังจะไปเติม แต่ว่าเห็น buff แดง รอใจ ผมต้องเอา buff แดงไปก่อน และผมก็มาดักตรงนี้นะครับ แล้วก็เวเลสเปิดซิปโอม แต่ว่า ulti กลิ้งผิด ติดคือ ผมก็เลยซอย โอเค ผมฆ่าซิปได้ จากนั้นศัตรูตายสามตัว ตายสี่ตัว ผมเลือกที่จะเปิด God Slayer เลยนะครับ วิ่งมาคนเดียวเลย เพราะผมเชื่อว่าอีกตัวหนึ่งผมสามารถสู้ได้ จากนั้นเพื่อนก็มาเติม God Slayer นะครับ ผมก็เลยติ๊กให้เช็คก่อน เพราะว่าไม่ชัวร์ เดี๋ยวโดนแย่ง เสียดายนะครับ โอเค เพื่อนเช็คแล้วไม่มี ผมก็ได้ God Slayer แล้วก็ปล่อยเลนกลางเลย เพื่อที่จะทำเวลานะครับ เพราะว่าศัตรูยังตายอยู่ แล้วผมก็มาหลอยป้อมกลาง ทีเรียตีมาแต่ไม่โดนเรา ไอเทมเหลือชิ้นเดียวนะครับ ก็คือดาบแดง แต่ผมเลือกออกซื้อก่อเกิดก่อน แล้วผมก็ซอยป้อมคนเดียว ก็เรามาแล้วนะครับ ต่อไปผมก็มีหน้าที่แค่ซอยป้อมอย่างเดียว คนอย่าไปสนใจ โอเคเราก็ได้ป้อมกลาง ผมเซตเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ โอเค เราเซตเคลียร์เรียบร้อยแล้ว กาเลียนตีลงมา ตามด้วยอ้อย ผม flick ออกนะครับ โอเค ศัตรูก็ ulti ออกเหมือนกัน จากนั้นผมก็มาซอยป้อม ซอยคน แต่ทำไมซอยป้อม โดนป้อมตี ช็อตนี้เรามั่วกันมากเลยนะครับ แต่ว่าเราก็เก็บไปสองเหมือนกัน ผมก็เลือกที่จะซอยป้อมอย่างเดียว กาลีนะครับ กาลียิงผมตายไหม เกือบตาย โอเค ยังไม่ตาย ผมก็เลยหันไปกลับไปซอยป้อมเหมือนเดิม โอเคหน้าที่ผมเสร็จแล้วผมก็กลับได้ แล้วผมก็มาขโมย buff ฟ้ามันก่อน ตีตัวเล็ก ตี buff แดง แล้วก็มาตีตัวเล็กอีกทีหนึ่งมุลัดหลุด โอเคมันสับแล้ว มันไม่ตายนะ จากนั้นผมค่อยอ้อมโลกไป ได้แบบ safe ๆ จังหวะนี้อ้อยมาแล้ว โอเค เราได้อ้อย รอ creep แล้วผมก็จะทำการซอยป้อม กาลีมา กาลีมาแล้วเราต้องหนีนะ โอเค เราสู้กับกาลีไม่ได้ กาลีมันแรงเกินไป ผมก็จะทำภารกิจด้วยการไปยิงป้อม ยิงสด โอเค ผมได้สองป้อมแล้ว เหมือนเกมนี้จะมีไฟใหญ่นะ ผมก็เลยยิงศัตรูไป แต่ไม่มีใครตายเลย ยิงโคตรเบา โอเค ได้ทีละหนึ่งคิว แต่ว่าทีมเราตายสามนะ ทีมศัตรูก็ตายสามเหมือนกัน และทีมเราก็ตายสี่เหลือผมคนเดียว ผมก็เลยตัดสินใจยิงแลกกับกาลีนะ โอเค ผมมีก่อเกิด ศัตรูไม่กล้าตามมา จากนั้นเราก็มาลุมตีของกัน เกือบโดนแย่งแต่ผมได้นะเพราะผม damage แรงอยู่มีดับแดงแล้วผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะไปเติมนี้ไหมเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่ผมเล่นไม่ได้นะครับทางมันหนีไม่ได้เพราะผมไม่มี flicker แต่ผมก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปนะครับ ปรากฏไม่มีอะไร กาลีหลุดมาผมยิงกาลีก่อน โอเคกาลีไม่ตาย ช็อตนี้ผมจะตายไหม โอเคผมแลกกับทีรีของมันไปนะครับ ผมยังไม่ตายผมยิงซิป โอเคผมยิงซิปตายแล้วผมก็รอดด้วย ตอนนี้เหลือสองสองนะครับ สองสองเลือดไม่เต็ม มูหลาดปาดไปแล้วนะครับปาดไปแล้วก็ไม่น่ากลัวนะมูหลาดอะ เพราะว่าเรายิงแรง จังหวะนี้กาลีมันยิงให้มันเลือกว่าเรามันจะยิง creep หรือว่ายิงคน สรุปมันเลือกที่จะยิง creep นะครับเราก็มีชีวิตอยู่ จังหวะนี้ผมตายโดนปาตายผมมีเคียว โอเคผมยังรอด แล้วไงโอเคผมยังรอด แล้วก็ creep ตีป้อมแตก เกมนี้เราก็พลิกมาชนะได้นะครับ เกมนี้ที่ผมเล่นได้เพราะว่ามันไม่มีแบทแมนหรือไม่มีตัววินวอล์กนะครับ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี มา แบบเท่ๆปัญหาของเราก็คือกาลีตัวเดียวนั่นแหละครับทำให้ขึ้นบ้านยากแล้วก็เกมตามขนาดนี้แต่เราก็สามารถพลิกมาชนะได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ